สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องเล่าวันนี้ เหลือเชื่อฝรั่งสนทนาธรรมกับพระที่มรณภาพไปนานแล้ว หลวงปู่คำคณิง พระนักปฏิบัติที่มุ่งพระนิพพาน ท่านรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต อาศัยอยู่ถ้ำคูหาสวรรค์ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นถ้ำที่ลึกลับ ชาวบ้านเชื่อว่าที่นี่คือเมืองลับแล เขาหวงแหนกันยิ่งนัก เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ลึกลงไปเป็นเมืองบาดาลที่อยู่ของพญานาค หลวงปู่อยู่เงียบๆรูปเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับใคร ใช้ชีวิตสมถะสันโดษ มีความสุขอยู่กับการเจริญกรรมฐาน หลวงปู่เป็นพระที่มีเมตตาสูง ทำให้ญาติโยมเคารพนับถือมาก หลวงปู่มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค และได้เล่าเรื่องพญานาคไว้ได้น่าสนใจ วันหนึ่ง หลวงปู่นั่งสมาธิเข้าฌาน ท่านได้เห็นนิมิตปรากฏสว่างจ้าขึ้นตรงมุมถ้ำด้านหนึ่ง คล้ายกับแผ่นกระจก ในผนังถ้ำมีบ่อน้ำหินและมีก้อนหินก้อนหนึ่ง คล้ายจระเข้ นิมิตบอกว่าให้หลวงปู่ข้ามไป หรือลอดใต้ท้องจระเข้หินไปได้ เมื่อเข้าไปในถ้ำพบหินย้อยลงมา คล้ายกับฉากเล็กๆเป็นซอกมุม มีรูขนาดคนธรรมดาคลานเข้าไปได้ บนเพดานมีหินย้อยสีขาวหม่น มีแอ่งน้ำใสปานกระจก มีหินคล้ายรูปจระเข้ หลวงปู่เดินลุยไปในน้ำ แล้วข้ามจระเข้หินตัวที่ขวางหน้าอยู่ มุดเข้าไปในปากอุโมงค์ และไปทะลุอุโมงค์อีกด้านหนึ่ง ตรงกลางมีพญางูใหญ่ ตัวเท่าลำตาล ชูคอสูงท่วมหัว ในตาเปล่งประกาย คล้ายแสงมรกต หลวงปู่ได้กล่าวกับพญางูว่า อาตมาขอชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมือง เพื่อเป็นบุญวาสนา ไม่หวังทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น งูนั้นตัวใหญ่มาก หลวงปู่ไม่เคยเห็นมาก่อน กล่าวจบงูใหญ่ลดหัวต่ำลง แล้วเลื้อยเข้าไปข้างใน งูหันมาดูหลวงปู่ แล้วพงกหัว หลวงปู่ท่านเดินตามเข้าไปด้วย ท่านคิดว่าบริเวณนั้นเป็นแม่น้ำโขงแน่นอน อาชีพนักข่าวทำให้ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆตลอด โดยเฉพาะวัด ข้าพเจ้าได้พบเจอเรื่องราวแปลก เร้นลับ เหลือเชื่อ ที่สำคัญหาคำตอบไม่ได้ หลากหลายเรื่อง เช่น เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อไม่นานมานี้ ข้าพเจ้าได้ไปทำข่าวที่วัดแห่งหนึ่ง ระหว่างที่รอทำข่าวอยู่นั้น ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง กำลังขมักเขม้นกับการปั้นพระ ดูท่าทางเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงาน ไม่วอกแวกสมาธิดี ประณีตในการปั้น ข้าพเจ้ายืนดูอยู่นาน รู้สึกสนใจวิธีการปั้นพระของเขา เลยสอบถาม ปรากฏว่าบุคคลที่ปั้นพระเป็นชาวต่างชาติ ตอนแรกข้าพเจ้าไม่ทราบ เพราะเขาใช้ผ้าปิดจมูก ปิดปาก พอดึงผ้าปิดจมูกออก ทำให้ได้มองเห็นหน้าตาเขาได้อย่างชัดเจน ผู้ชายเยอรมัน ตาสีฟ้า ผมสีทอง พูดภาษาไทยได้ชัดเจน เช่นเดียวกับคนไทย หน้าตาเป็นฝรั่ง แต่บุคลิกท่าทางบ่งบอกถึงความเป็นไทย ข้าพเจ้าถามว่า เพราะเหตุใดคุณจึงสนใจการปั้นพระ และพระที่ปั้นเป็นพระป่าสายกรรมฐาน เช่น สมเด็จโต หลวงปู่มั่น รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งๆที่คุณไม่ใช่คนไทย ปั้นได้สวยงามมาก เรียนการปั้นมาจากไหน ชายคนนี้ได้บอกชื่อ แต่ข้าพเจ้าฟังไม่ถนัด เพราะมีเสียงรบกวนระหว่างสัมภาษณ์ดังมาก เขาเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังว่า พ่อผมเป็นคนจีน แม่เป็นคนเยอรมัน ผมมีภรรยาเป็นคนไทย ที่ผมทำงานด้านศิลปะ เพราะว่าชอบมาตั้งนานแล้ว ไม่เคยเรียนด้านนี้ แต่ว่าค่อยๆฝึกฝนไป เรียนรู้จากหลายท่าน แล้วลองปฏิบัติเอง ผมทำหลายอย่าง หล่อพระ ปั้นพระ ปั้นองค์เทพ เวลาที่ผมปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องขออนุญาตจากท่านก่อน บางคนจะให้ปั้น แต่ไม่มีแบบมาให้ดู ก็ต้องจุดธูปบอกกล่าว ขอให้ท่านมาดลจิตดลใจ บอกรูปร่างลักษณะจริงๆของท่านว่าเป็นอย่างไร จะได้เหมือนของจริง การทำงานตรงนี้มันอยู่ที่ใจรัก ต้องฝึกบ่อยๆ มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ผมนำเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ ผมเคยศึกษางานศิลปะกับอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ จิตรกรที่มีฝีมือเป็นที่ยอมรับคนหนึ่งของประเทศไทย ในช่วงแรกๆประมาณสี่ปี อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ถวัลย์ ดัชนี จิตรกรช่างเขียนรูปผู้ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ อดีตผมเคยบวชเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชา วัดป่านานาชาติ ตั้งอยู่ที่ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บวชได้เจ็ดพรรษา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนนั้นหลวงพ่อชายังไม่อาพาธ ผมมีโอกาสได้พบปะกับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูป เช่น หลวงปู่ชอบ ฐานสโม หลวงปู่บุตรดา เป็นต้น สิ่งที่ผมได้จากการปฏิบัติธรรม คือความนิ่งของจิต และเรื่องของอารมณ์ หลวงพ่อชาสอนว่าทุกอย่างจะทำอะไรให้ใช้จิต จิตเป็นใหญ่เป็นประธาน ช่วงที่เป็นพระผมนั่งสมาธิเดินจงกรม อบรมจิตอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับผม ผมอยากจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว สมัยก่อนผมทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ด้านรายการโทรทัศน์ วันนั้นผมไปถ่ายทำสารคดี เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้ ยี่สิบเก้า ผมได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่าทางท่านมีเมตตา น่าศรัทธา และน่าเลื่อมใสมาก ผมจึงได้เข้าไปกราบและสนทนาธรรมกับท่าน ท่านบอกกับผมว่า ถ้าว่างเมื่อไหร่ให้ไปพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่ถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ผมไม่ทราบชื่อของท่าน ไม่ทันได้สอบถาม เพราะได้จดจ่อแต่เรื่องธรรมะที่สนทนากับท่าน หลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน ผมได้พบท่านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ การพบครั้งที่สองต่างจากครั้งแรก คราวนี้พบท่านจากรูปถ่ายที่ถ้ำคูหาสวรรค์ มองไปที่รูป ใต้รูปถ่ายเขียนชื่อของท่าน และบอกว่า มรณภาพปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระรูปที่ผมกล่าวถึงท่านคือ หลวงปู่คำคณิงจุลมณีนั่นเอง เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากสำหรับผม สิ่งที่ผมได้พบได้สนทนาธรรมครั้งนั้นคือใคร ผมยืนสนทนาธรรมกับใคร ผมเองก็หาคำตอบไม่ได้ ได้แต่งงและรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านมรณภาพปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วผมสนทนาธรรมกับใคร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับว่าท่านมรณภาพไปแล้วสองปี คุณช่วยตอบคำถามผมที เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ค้างคาใจผมตลอดมา อย่างไรก็ตาม ต้องถือว่า ฝรั่งคนนี้เป็นผู้ที่มีบุญอย่างมาก แม้ว่าจะได้สนทนาธรรมกับพระที่มรณภาพไปนานแล้ว ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สรีระร่างของหลวงปู่ได้รับการอัญเชิญบนแท่นอันสมควร ณ ถ้ำคูหาสวรรค์ หลายท่านคงรู้จักหลวงปู่คำคะนิง ท่านอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่เกิดที่บ้านหนองบัว แขวงคำม่วน ประเทศลาว ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติเพื่อมุ่งหวังความหลุดพ้น ส่วนใหญ่ท่านชอบธุดงค์แถบประเทศลาว ณ ถ้ำบังบด เมืองพญานาค หลวงปู่คำคะนิงเคยไปเมืองนรก พบศาลาพันห้อง ท่านบอกว่า มนุษย์พูดอะไรกันอยู่ในโลกมนุษย์ คำพูดทุกคำจะปรากฏขึ้นในสมุดบัญชีของยมโลกโดยอัตโนมัติ ใครพูดธรรมะ บุญกุศล การทำทาน รักษาศีล ภาวนา ตัวหนังสือจะปรากฏเห็นชัดเป็นพิเศษ หลวงปู่คำคะนิงได้กล่าวว่า ทุกสิ่งในโลกมักจะมีคู่กัน เช่น หญิงกับชาย ดีกับชั่ว เมื่อมีเกิดย่อมมีตาย เมื่อไม่มีตายย่อมไม่มีเกิด ให้รู้จักตัวเองให้มากที่สุด ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ธรรมที่ทุกคนอยากได้ อยากเห็น มันอยู่ในตัวของแต่ละคน แต่กิเลสมันบังตา เลยไม่ได้ ไม่เห็นกัน